平和だね。
ฮึบ สัมผัสได้แล้วถึง
高密度のエネルギーを検出しました。
โอ้พลังงานสูงด้วย
測定不能のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
ลุงไหม ทองแล้วลุงไหม
おいおい、これって
เอ้ยลุง
やばいんじゃないか。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World นะครับวันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับกับเกม That Time I Got Reincarnated as a Slime ISEKAI Memory นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมของค่ายบันไดหนังโคนะครับผมก็ลิขสิทธิ์ถูกต้องเนาะ จากอนิเมะเรื่องเกิดใหม่อีกทีก็เป็นสแลมไปซะแล้วนะครับหรือว่าริมูรุนั่นเองนะครับโอเคสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว Turn Based RPG นะครับให้เราจัดทีมแล้วก็มีลูกเล่นอีกมากมายนะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวเกมเป็นยังไงเนาะ Start
転生したらスライムだった件。魔王と竜の建国譚。
เสียงพากย์นี่ภาษาญี่ปุ่นเลยนะเป็นเสียงของผู้พากย์อนิเมะเรื่องนี้เลยด้วยนะครับผม โอเค accept all ไปเลยแล้วกันง่ายดี เริ่มมานะครับก็ตั้งชื่อตัวละครก่อนเลยเนาะ แหมรู้สึกว่าตอนล็อกอินเข้าเกมนี่จะเป็นเหมือน เราตอบคำถามของมหาปราชญ์เลยนะครับ
ここはジュラテンペスト連邦国。
ที่นี่ก็คือสหพันธ์จูราเทมเพสนะครับที่เหล่า monster
さまざまな魔物たちが手を取り合って生活している、世界でも類を見ない場所だ。
ทั้งหลายมีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับ
スライムがこんなところにいるのも不思議かもしれないが、俺はここの名手なんだ。
ก็เป็นเมืองที่ริมูรุสร้างขึ้นมาเองนะครับ
スライムは見た目によらないってね。あ、実はスライムに転生する前は人間だったんだぜ。襲ってきた通り魔から後輩。
อันนี้ก็คือสอนการ เดินนะครับผม
街の中を歩くことを推奨します。
นี่คือการเดินแล้วควบคุมแบบนี้แล้วก็หมุนมุมกล้องได้ด้วยใช่ไหม ปืดจืด รูปแบบตัวเกมนะครับจะเป็นแบบ 3D นะครับแล้วก็สำหรับ ภาษาในเกมตอนนี้นี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเราไปคุยกับตัวละครแถวนี้ดูดีกว่า
街にいるキャラクターとの会話を推奨します。
อ๋อนี่ไง สามารถเดินเข้าไปแล้วกดคุยได้ <laughs> เดินไม่ตรงทาง
リムル様。
お前も族長だったんだし、
เจอกับเบนิมารุ
町の
街を平穏無事に収めるリムル。
他のキャラクターとの会話を推奨します。
มิริม
リムル、ミリム、会った時にも言ったけど、もちろんなのだ。
他のキャラクターとの会話を推奨します。
โอ้เดินติด ถ้าในบังคับในมือถือน่าจะง่ายกว่านี้นะ ตอนนี้บังคับในโปรแกรมจำลองนะครับ ดูฝืดไปนิดนึง
まあ、リムル様、リムル様。いいけど。さーて、今日も何事もなく。
เจอกับชูนะ เป็นอีกหนึ่งวันที่สันติสุขจริงๆเลย โอ้ รู้สึกว่ามี monster มาบุกที่เมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฉากการต่อสู้นะครับ ระบบการต่อสู้ในเกมนี้นะครับ ก็จะเป็น turn-based tactic แบบนี้นะ
ここは俺にお任せを。
Begin Battle โอ้ มีวิญญาณอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ให้เราใช้เลือกในการต่อสู้กับ monster นะครับ choose card ก็เลือกการ์ด1ใบนะครับ same type กับ character ให้เหมือนกับ character ของตัวเรา แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูนะครับ
手札から攻撃するキャラクターを選択できます。キャラクター技能の魔装魂を使うと
กดที่ตรงนี้ใช่ไหม
スキルポイントがたまり、各キャラクターの手札はすべて技能の魔装魂であるため、
โอ้แล้วสามารถ combo กับการ์ดใบอื่นได้นะครับอ้าว 2 3 4 อ้าวแล้วทำไมมันถึง combo ตัวนี้ได้
6 枚すべてを選択可能です。左下のスキルボタンでは、今回の攻撃によるスキルポイント増加量を表示しています。
อ๋อเป็นประเภทเดียวกัน คือเป็นสัญลักษณ์ไอ้คล้ายๆคล้ายๆลูกพลังลมนี่นะ โอ
複数枚選択するとコンボとなり、
้นี่คือเราจะทำได้ถึง 6 combo นะครับ
コンボが多いほど与えるダメージが。
active เลย
私を選んだ。
นี่แน่ โอ้ เป็นการ combo แบบตีร่วมกันได้ด้วยนะ
一気に行くぞ。
終わらせるのだ。
โอ้โห มี triple formation แบบนี้ด้วย ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็ เสียงพากย์นี่แบบของแท้เลยอะ
私が倒す。
奴の
wave ที่2
奥義の魔装魂を使うと、キャラクター奥義の魔装魂を増やすために
ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าเราเก็บ
先ほど貯めたスキルを活用することを推奨します。
ค่าพลัง skill ตรงนี้ครบ 100เต็มนะครับ เราก็จะสามารถใช้ Secret Skill ได้นะครับลองดู
技能の魔装魂を奥義の魔装魂
大剣じゃ。
โอ้ก็จะเป็นท่าไม้ตาย ulti ใช่ไหม
奥義の魔装魂で6 コンボ発動することが可能です。
โอ้ สามารถเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้6 อันเลย แบบเดียวกันเลย
各キャラクターの奥義ゲージでは、
นี้ก็ combo 6อีกแล้ว
今回の攻撃によるゲージ増
เปรี้ย
これは使える。
โอ้โห ริมูรุนี่ฉายเดียว
一気に行くぞ。
終わらせるのだ。これならどうだ。
ทีนี้ที่ ulti ของจริงใช่ไหม
奥義ゲージが溜まったため、
นี่มันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ
手札に奥義発動魂が出現しました。奥義発動魂は
เป็นรูปสามง่าม อย่างนี้แหละ ulti ของจริง
どの手札とも組み合わせて使うことが可能です。
สามารถเลือก combo ได้ด้วยเหรอ
他の手札も選択した上で攻撃を発動することを推奨します。
combo กับใครดีนี่ละกัน นี่
これが切り札だ。
一人逃がさない。神の怒りに焼き貫かれろ。メギド！
เมกิโดนะครับ
これが俺の覚悟だ。
ภาพสวยมากอ่ะ นะ นี่คือจบ tutorial ในส่วนของการต่อสู้เบื้องต้นนะครับ จัดการเจ้ามดที่เข้ามาบุกเมืองได้แล้วนะ
覗き見はこれくらいにしておきましょうか。
ええ、もっと見たかったです。
まあまあ、どうかしら、パパの勇姿は。
とってもかっこよかったです。
อันนี้จะเป็นเรื่องราวพิเศษที่เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับ
私もあっちに行きたいです。
พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งคุยกับเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
まだその時じゃないわ。
ว่าให้มาตามหาปาปานะครับ
でも安心なさい。すぐに会えるわ。
โอเคเดี๋ยวเรา skip ในเรื่องตรงนี้ไปแล้วกันนะ อยากรู้ระบบของเกมก่อน สำหรับเรื่องในเกมนะครับเขาก็จะมีมาตั้งแต่ตอนช่วงที่ ตัวเอกนะครับถูกฆ่าในโลกปกตินะครับแล้วก็ได้มาเกิดเป็นสแลมนะครับเราสามารถ
生前、通り魔に襲われた俺は。
skip ได้เนาะ เริ่มมานี่โอ้โหภาคนี้นี่
よし、
เราได้เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนยังเป็นสแลมในถ้ำเลยนะครับ
やってみるか。
ก่อนจะเจอกับเวลโดราซะอีกนะครับ โอเค
部隊に編成されている
นี่ก็เป็นการต่อสู้เบื้องต้นนะ
個体名ベルドラ・テンペストの加護を確認しました。
โอ้มีพลัง protect ของเวลโดราอยู่ด้วย
加護の導き加護の魔装魂を使うと、加護の魔装魂で3コンボ発動することが可能です。
combo เหมือนเดิมนะครับเลือกสัญลักษณ์เดียวกันนะครับแล้วก็กด combo
加護ボタンの外周に沿って今回の攻撃による
対応策はよっ、とっておきだ。うりゃ。
Active
先ほどの戦闘でゲージがたまり、
โอ้ตรงนี้เป็นการใช้
加護スキルが発動可 能になりました。
Fill Up เกจของเรานะครับด้วย Protection Skill ของเวโดรานะครับพื้นที่ของเวโดราลองดู โอ้เท่ โอ้เปลี่ยนพลังให้เป็นแบบเดียวกันเลย
加護スキルの発動により、技能の魔装魂の
ใช้ Soul Secret 3 อันใช่ไหม
奥義の魔装魂への変換。奥義。
対応策はよっ、
โจมตีด้วยน้ำ
きだ。うりゃ。
โอ้ ulti มาแล้ว ตานี้เลยนี่แน่ combo กับอะไรดี อันนี้ละกัน
これが切り札だ。くらえ。オラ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 、水人乱れ雨。
โอ้โห Water Blade นะ เรียบร้อยนะครับเอาชนะเจ้าค้างคาวมาได้
勝利ポーズです。
ตัว game นี้เวลาเราลงด่านทีหนึ่งต้องใช้ค่าพลังงานด้วยนะครับ10เลยเนาะ
そしてさまよい続けること数十。
スカウトが解放されました。
ต่อไปเขาจะสอนเกี่ยวกับการ
強力な仲間の加入が期待されます。
อัญเชิญนะครับ อันนี้คือหน้าเราเชอร์ของ game นะ เราสามารถเลือกไปที่ Recruit ได้นะครับ นี่น่าจะเป็นการสุ่มกาชานะครับ
通常は魔晶石を消費してスカウトを実行できます。
First Encounter Recruit นะครับการ
初回の み魔晶石なしで利用できます。
เลือกสุ่มตัวละคร กาชาครั้งแรกนะครับ โอ้ได้10ตัวเลยใช่ไหม ดูซิจะได้อะไรบ้าง ต้องมีรุ้งติดมาบ้างนะ
だね。
แท็บสกรีน
測定不能のエネルギーを検出しました。
โอ้สัมผัสได้ถึงพลังงาน
急がないとヤバそうだ。
ใครกันนะ โหฉากสุ่มนี่เป็นแบบ
このオーラは
มีอนิเมะเข้ามาด้วย <laughs> ฮึบ
おいおい、これって
โอ้สีทอง สีลุงไหมลุงแล้วลุงแล้ว
やばいんじゃないか。
โอ้ยต้องมีตัวระดับ5ดาวแน่นอน ตัวแรกนะครับได้เรียวตะเซกิกุจินะ3ดาวลูกศิษย์ของริมุรุนะครับ ตัวต่อมา ริเกิดนะครับ หัวหน้าหมู่บ้านกอบลินเนาะ3ดาวเหมือนกัน ริเกิดอีกแล้ว กามโอ้โห อันนี้เป็นช่างทำเสื้อเกราะนะครับ แล้วก็คุโรเบะนะ3ดาวหมดเลยอ่ะแล้วตัว4ดาว5ดาวเราล่ะ เกียวกริบสัน <laughs> แกมอีกแล้วอลิสลอนโดตัวเลมมาสเตอร์เลยเหรอ3ดาวอีกแล้วเรียวตะแล้วไหน5ดาวของเรา นี่ไงรุ้ง
はじめまして、俺はスライムのリムル。
เฮ้ย
悪いスライムじゃないよ。
ちょっとだけ
เป็นสแลมแต่ไม่ใช่สแลมที่ชั่วร้ายนะ
本気を見せてやろう。刮目せよ、黒稲妻。
ว้าวได้ริมูรุเทมเพสนะครับ Harmonizer of Margin and Human Extreme Rare ตัว5ดาวเป็นริมูรุตัวนี้แหละ ดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ายังไม่มี tier list ออกมา <laughs> เป็นตัวธาตุน้ำเลยนะ ตัวละครที่ซ้ำนะครับ
能力を開示します。
มันก็จะได้ไปเป็นเหมือนเป็นไข่ตรงนี้เนาะน่าจะเอาไว้อัปเกรดได้นะครับเดี๋ยวขอดูรายละเอียดตัวนี้ก่อน
能力を開示します。
ริมูรุชุดอะไรเนี่ย จอมมารแล้วหรือเปล่า สามารถเพิ่ม Ocean Supply Crop Base ได้ 30% นะครับโรงงาน 10% โอ้โหน่าจะมีเกี่ยวกับระบบการก่อสร้างด้วยล่ะ game นี้นะครับ จริงเลย โอเค
強力な仲間が加入しました。告、新たなクエストが解放されました。
ต่อไปก็เป็นฉาก Goblin Village นะครับนี่เราสามารถจัดทีมแบบ Optimize ได้นะครับอัตโนมัตินะครับ
先ほど 確認しました。出撃をタップするとクエストが開始します。
ไป move out เราได้ริมรุร่างมนุษย์มาแล้ว
ここでは感づかれるかもしれません。
ก็จะเป็นเหมือนเรื่องราวในอนิเมะเลยนะตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่
我らの村でご説明させてください。
พวก หมู่บ้านกอบลินนะครับ กอบลินเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจากริมุรุนะครับ สู้กับค้างคาวอีกแล้วเหรอ
僕に任せて。
จัดเรียวตาเซคิกุจิมาเนี่ยนะ
敵や味方のキャラクター長押しで対象の詳細情報を展開します。
ตอนนี้เป็นทีมธาตุน้ำล้วนๆเลยนะเนี่ย
敵の情報を把握して戦闘を行うことを推奨します。
โอเค ตอนนี้นี่มีอะไรบ้าง อันนี้3อันเยอะสุดเนาะ คอมโบ3อัน active
これは使える。よっ、俺の番だ。
หลักการสู้ก็คือเลือกตัวสัญลักษณ์นะครับ ให้ combo มันเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็รอ ulti ขึ้นเนาะ
僕の出番だね。
นี่เน่
よっ。
ใน game นะครับมีระบบ auto แล้วก็เดี๋ยวจะสามารถเร่ง speed ได้ในภายหลังนะครับ ต้องรอเล่นด่านต้นๆไปสักพักหนึ่งก่อนนะ โอ้ ready แค่70เอง เอานี้แล้วกัน ฮึบ
僕の出番だね。任せて。今だ。
นี่ Final Attack
勝利ポーズです。
เยี่ยม
村に向かう道中、それにしても。
จุดเริ่มต้นนะก็ในที่สุดเราก็
はい、どうもよ。
ได้หมู่บ้านของ
いや。
กอบลินมาอยู่ในปกครองนะครับ
近隣の魔物。ありがとう。
นี่ไงเกี่ยวกับระบบของหมู่บ้านนะครับ
ふむ。まずやるべきことは、村長、この村の上。
かしこまり。
มาดูระบบการสร้าง ประเทศของเรานะครับ โอ้โห Build Your Nation เลยเหรอ
仲間の増加に伴い
เริ่มมานะครับ มันก็จะสามารถเลือก Construction ได้นะครับ
村を発展させる必要があります。
แล้วก็ Build ได้นะ เริ่มจาก Goblin House นะครับ แล้วก็มีอัปเกรด สามารถสร้างพวก Training Ground แล้วก็อื่นๆได้อีกนะ เดี๋ยวตอนนี้เขาให้เราสร้างบ้านก่อน
家を建築すると
สร้างบ้านโอ้จะต้องใช้เวลาในการสร้างด้วยนะ
村の住民。
みんな、怪の調子はどう？
あ、リムル様。
แล้วก็ตรงส่วนนี้เป็น
みんなリムル様。
やる気十分だな。
เหมือนหอพักนะครับ
チェックマークをタップすると
โรงพยาบาล
施設が開放されます。
ตรงนี้สร้างบ้านไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ต้องรอ
住民数が増加しました。
เวลาในการก่อสร้างนะครับพอสร้างเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ
村の住民数が増加したため、達成報酬では
โอ้รับ reward ได้ด้วย
多くの魔晶石を獲得でき、仲間のスカウトなど他に各種機能も住民数各施設をタップすると、
การสร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วก็พัฒนาเมืองนะครับจะทำให้เรา
施設にレベルアップで住民数を増加させることや、
สามารถรับรางวัลได้เรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็
移動や保管で村のレイアウトを変更することが可能です。
เราจึงสามารถขยายพื้นที่ได้นะครับเมื่อ จำนวนประชากรของเรานะครับมากขึ้นนะครับ
村に訓練場を建築することを推奨します。
ต่อไปเดี๋ยวสร้าง training ground ก่อน
訓練場を建築すると、
ลานฝึก
キャラクターの
みんな強くなったみたいだが、
はい。
油断は禁物だぞ。よし、訓練所。
はっ、さす。
เรียบร้อยสร้างเสร็จแล้วโอ้โหสร้างเร็วมาก
訓練場が完成しました。
แรกๆมันคงสร้างเร็วอย่างเงี้ยนะ
今後も家や施設を増やして村の様子を確認するためホームへ移動します。
กลับมาที่ home ของเรานะครับ หน้า home หน้า home
達成済みのミッションが存在します。
แล้วก็มาดูถึงของรางวัล login 7วันแรกนะครับของผู้เล่นเนาะ
達成済みのミッション報酬をすべて受け取る。
อันนี้น่าจะเป็นพวกของรางวัลทั่วไปจาก
性能が向上しました。
quest มากกว่านะ ability detail เดี๋ยวนะโอ้ได้ทับ skill ใหม่
スキルを獲得しました。
acquire
スキルを獲得しました。大賢者が成長し、思考加速と森羅万象を獲得。ミッションの達成を重ねることで、さまざまな機能。クエストや強化対象の推奨情報を展開します。引き続き、クエストを進行させることを推奨します。以上。
อ่ะมาสักที <laughs> ตั้งเยอะแนะนำน่าดูนะครับสำหรับ login 7วันแรกนะเท่าที่ผมอ่านดูนะครับน่าจะมีแต่แจกตัวละคร5ดาว1ตัวนะครับเป็นตัวการันตี ticket ด้วยนะ
今日は何しようかな。
กดมาดูที่ตรงนี้ ได้ไหม อ๋ออันนี้เป็น อันนี้เป็นเหมือนซื้อของนะครับ 7 day only นะครับก็จะได้เพชร300แล้วก็ตั๋วการันตี5ดาวในราคา849บาทนะครับ โหรู้สึกว่าเมนูขายของนี่ขึ้นกันมารัวๆ มาดู login นี่ไง login รับของนะครับวันแรกได้ตรงนี้เนาะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ daily นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอีเวนต์ บิงโกนะครับถ้าเราทำเงื่อนไขครบเนี่ยเราจะได้ตัว ชูนะ5ดาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเติบโตเป็น6ดาวได้ด้วยนะครับ โอเคก็จะเป็นอีเวนต์ของ Beginner นะครับ อันนี้ Limited เป็นพวกภารกิจที่เราต้องทำให้ได้นะครับ มีทั้งภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจอื่นๆด้วยนะ โอเค รับของก่อน มาดูที่ของรางวัลตอนเริ่มเล่นบ้างดีกว่า ซองจดหมายไม่มีเนาะมีเกมนี้มีเป็นหีบเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ นี่ไง มีตั๋ว Recruit Ticket ให้5ใบนะครับ โอ้แล้วก็อ๋อนี่ไงได้มาเลยด้วยเหรอชูนะ นะครับ อัพมาเลย มีอะไรอีกบ้างเนี่ยมี hot pot พลังงาน มี Memory Stone Shard มี Rimuru Sword นะครับมี Recruit Ticket อีกแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ใบ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่นับนี่11แล้วนะครับ อันนี้พวกหินแล้วก็พลังแห่ง ของเพื่อน อันนี้ Memory Stone นะครับ พวกไว้เพิ่มค่าเลเวลแล้วก็พลังแล้ว โอ้มีอัพชูนะได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวลองรับของชูนะมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพชรเริ่มต้นแจกนี่ตอนนี้เห็นอยู่แค่150นะ โอเคเรามาลองดูตรงนี้กันคร่าวๆได้มาประมาณนี้ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการอัพเลเวลของตัวละครที่เราได้มานะครับ นี่
長押しをしてマソを消費してレベルアップを行います。
สามารถใช้เพิ่มพลังเลเวลได้นะครับ
マソはクエストクリアなどで獲得可能です。
โอ้กดค้างแบบนี้เลย
今回は
ติง
レベル10 以上になるまで長押しを続け、
ติงติง ถึงเลเวล 10แล้วนะครับ
レベルが上がり、各
能力がいろいろ上がった。
อย่างเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ที่เราได้มาก็คือวันนี้เขาแจกชูนะมาเลยด้วยนะครับ
能力を開示します。
นี่ไงแล้วก็จะมีหินสำหรับอัปเกรดนะครับเราสามารถทำการ awake เพื่อให้เป็น ดาวเพิ่มได้นะภายหลังนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีของเหมือนกันเนาะ อันนี้เราลอง awake ดูเลยแล้วกัน
なんだか目の前が開けたような。
โหชุดน่ารักมากชูนะชุดนี้ โอ้ดาวเพิ่มไปแล้ว อัพเลเวลซะหน่อย
能力を開示します。
เลเวลเลเวลเลเวล ติงติงติง หมด
頑張りました。
10 เลเวลแล้วกัน
頑張りました。
เท่าริมูรุ ต่อมาเดี๋ยวมาดูสุ่มกาชาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ มันจะมี release campaign ด้วยนะ โอ้เป็นพวกของแจกฟรีนะครับ แล้วก็แพ็คที่ขาย โอเค สุ่มกาชาอีกสักรอบดีกว่า มีตู้อะไรบ้าง <laughs> ให้เราสุ่ม อันนี้คือตู้การันตี ticket นะครับ ที่เขาขายอยู่นะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นเนี่ย 7 วันแรกเท่านั้นนะ ที่เขาจะขายนะครับ ก็สำหรับตัวละครกับตู้ที่เติมตังค์นี่นะ ก็จะมีที่มันรู้ตัวที่ผมได้มาเมื่อกี้นะครับ Harmonizer of Margin นะครับ แล้วก็มีชิซุเอะอิซาวะนะ มีมิริมนะครับ แล้วก็โอ้ตัวอื่นไม่มีเนาะโอ้แสดงว่าตัวที่ผมได้มานี้น่าจะแร่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตัวหน้าตู้เลยนะ แล้วก็อันนี้นี่ ฟรี1ครั้งต่อวันนะครับ สุ่ม ไปจัดไปฟรีก็ต้องจัดก่อน
平和だね。
ปั๊บ ว้าได้3ดาวคุโรเบะอีกแล้วซ้ำนะครับ ตู้ต่อมา Release Recruit นะครับ
誰一人逃がさない。
อันนี้ก็ใช้เพชร30 ในการสุ่มนะครับ
神の焼き貫かれよ。
แล้วก็ มันติหนึ่งเนี่ย300นะครับ10ตัว การันตีตัว4ดาวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Ticket Recruit นะครับ ตัวที่เขาแจกมา11ใบนะ โอกาสออกนี่ก็มีริมูรุล่างนี้นะ แล้วก็ชิซุเอะนะครับ แล้วก็อ๋อเหมือนกับตู้ปกติเลย แล้วก็มีโอกาสได้3ดาว4ดาว5ดาว โอเคสุ่มอีกทีนึงก่อนจะปิดคลิป น่าจะได้อีกสักรุ้งหนึ่ง
平和だね。
ฮึบ สัมผัสได้แล้วถึง
高密度のエネルギーを検出しました。
โอ้พลังงานสูงด้วย
測定不能のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。このオーラは。
รุ้งไหม ทองแล้วลุงไหม
おいおい、これって
เอ้ยลุงลุงลุง <laughs> สองลุงเลย
やばいんじゃないか。
เคนยะมิซากินะครับ3ดาวมาก่อน แล้วก็แกมอีกแล้ว เอ้ยนี่ไงตัวรุ้ง
相手を見てものはねえ。
ใครเอ่ย
誰一人逃がさない。
神の怒りに焼き貫か。
โอ้โห ได้ริมูรุอีกแล้วนะครับ แต่เป็นร่างนี้เนาะ ริมูรุเทมเพสนะครับ รู้สึกว่าออกแต่ริมูรุเลย <laughs> ที่เหลือเรา skip ไปแล้ว แหมน่าเสียดายเป็นริมูรุอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าลงพร้อมกันจะได้หรือเปล่านะ โอเคนะครับก็เหลืออีกใบหนึ่งสุ่มไปให้จบๆ
平和だね。
ก็ได้ไปเกียวกิบสันมานะครับ โอเคเรียบร้อยเนาะ ไปจัดทีมได้ไหมเนี่ย โอ้อันนี้คือหน้าเข้าสู่หมู่บ้านของเรานะครับ หมู่บ้านกอบลิน นี่เราต้องค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะก็สำหรับรีวิวเกม That Time I Got Reincarnated as a SLIME ISEKAI Memory นะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้คร่าวๆก่อนละกันนะ หากใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store แล้วนะครับ ตอนนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะ ตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมแนวอนิเมะแล้วก็เกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของพวกเราไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ